หน่วย งานนี้มากับหน่วยฮะ หายไปพักใหญ่ ติดภารกิจใดๆต่างๆนานา คราวนี้ก็ไปเจอ เอ็ม วี ของคุณน้องหน่วยมา ก็หลายคนอาจจะได้ฟังแล้วนะครับ บางคนอาจจะบอกว่าอ่าไม่อาจจะไม่ได้เป็นเพลงแนวที่ติดตามอยู่อะไรเงี้ยอาจจะยังไม่ได้ฟังก็เนี่ยแหละ เอามาให้นั่งดูกันหน่อย มันเจ๋งอะเรื่องของเรื่องคืออ่ะคือเรื่องของเรื่องเนี่ยอ่าอัลบั้มชุดนี้เนาะ Heavyweight ของคุณ Milli เนี่ย คุณน้องมหัศจรรย์เด็กมหัศจรรย์ของเราเนี่ย ก็ได้ไปทำกับ เอ ที เอส นะครับ แล้วก็ได้ไปทำ song camp กับ เอ ที เอส ที่นู่น แล้วก็ได้ผลงานออกมา ผมไม่แน่ใจว่าได้จากแคมป์กี่เพลงอะนะ แต่ว่าเพลงเนี้ยครับ Sick With It นะครับ ก็เป็นหนึ่งในเพลงที่ได้มาจากแคมป์ด้วยนะครับ แล้วก็ใดๆคืออ่ะตัวเพลงมันเจ๋งอยู่แล้วล่ะนะครับ ตัวเพลงให้ไปว่ากัน แต่ visual คือโคตรเจ๋ง visual <laughs> คือโคตรเจ๋ง อ่ะ anyway ใดๆ ไปดูใต้รูปเราเหมือนเดิมไป อ่ะ มาดูเครดิตกัน อ่า lyrics นะครับ คนเขียนเนื้อแดนฟาเบอร์ แดนเนี่ยเขาเป็นอ่า record producer นะอ่าแล้วก็เขียนเพลงนะครับ เป็นแรปเปอร์ชาวอิสราเอลเนาะก็เป็นฝั่งแรปฝั่งฮิปฮอปนะครับ Lo-Fi Lo-Fi นี่จริงๆ ชื่อไทเลอร์นะครับไทเลอร์เนี่ยก็เอ่อ Lo-Fi เป็น stage name เนาะไทเลอร์ก็เหมือนกันครับเป็นเอ่อ songwriter แต่ว่าก็คือเป็น writer สายแรปนี่แหละนะครับ แล้วก็มีผลงานของตัวเองใต้ภายใต้ชื่อ Lo-Fi เบเบก็เป็นอเมริกันครับ เป็นอเมริกันอยู่ที่ แอล เอ นะครับ เป็นแรปเปอร์แล้วเขาก็มีงาน sound งานสารพัดสารเพมากมายเหมือนกันมันก็คือตรงเนี้ยก้อนเนี้ยน่าจะเป็นสิ่งที่ไปได้มาจากออตอนที่ทำ Song Camp นะครับโปรดิวเซอร์เป็นแดนฟาเบอร์นะครับ กับ Lo-Fi นะครับไทเลอร์นะ master โดย Spatchy ครับฮ่าฮ่า mastering โดยคนไทย ปกติเราจะเห็นงานคนไทยอัดเสร็จ mix เสร็จส่งไป master ที่นู่น งานนี้ master กลับมาเป็นคุณ Spatchy นะครับ เท่มาก นี่ที่สำคัญคือ อ่า เอ็ม วี เนี่ยกำกับโดยคุณ MANGTO เนาะก็ งานโบโบโผล่มาหลายอันนะครับ งานนี้ก็โบเหมือนกัน เดี๋ยวคอยไปดูกัน แต่ที่สำคัญคือไปได้ทีม Production เป็นญี่ปุ่น นี่ Production เป็นของ ไอ โอ เอ่อ ฟิล์มที่ญี่ปุ่นนะครับ มีโปรดิวเซอร์ญี่ปุ่น มี Production Manager ญี่ปุ่น นะครับ เอ่อ Production ดีดีนะครับ อ่ามีกลิ่น หลายๆอย่าง เท่มากนะครับ แล้วก็ ดี พี ก็คือเอ่อช่างภาพเนาะ ก็เป็นคนญี่ปุ่นครับ คือเป็นทีม Production ญี่ปุ่นหมดเลย นะครับ รวมถึง Lighting เอ่อ Gaffer ก็คือเอ่อ ส่วนคนทำแสงเนาะเซตแสงใดๆนะครับ Lighting Operator ใดๆ ก็ยังเป็นคนญี่ปุ่นหมดเลยนะครับ อ่า Makeup ก็ญี่ปุ่น ผมเข้าใจว่าสงสัยน่าจะไปทำที่นู่นแหละนะครับ น่าจะไปทำที่นู่น เนี่ยได้ทีม Production ญี่ปุ่นหมดเลยนะครับ แต่ว่าเป็น เป็นอ่า Director ก็คือผู้กำกับโดยคุณ MANGTO นะ งานเท่มาก ให้ตายเถอะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงไปดูกันเลยว่าไป
Make them throw up cause I'm too sick.
อ่ะ อย่างแรกก่อนจะได้ยิน เฮ้ย เห็นภาพใดๆ เสียงเนี่ย คือ ในความ อืม ก็กล้าดีที่ลากเอาเสียงเบสที่เหมือนเป็น square wave เนี่ย ยัดไว้ตั้งแต่ต้นแล้วลากยาวเลยนะ คือ คือนอกจากจะ sick with it ในความหมายที่เขาเขียนเนื้อมาแล้วที่ Milli กับทีมเขียนเนื้อมาแล้วเนี่ย ฟังฟังไปเนี่ยเราเมื่อยหู sick with it เหมือนกันนะ กับไอ้เสียง เสียง square wave บือบือเนี่ย เท่ดี กล้าดี
With it.
กวนตีนไหมล่ะ
Make them throw up cause I'm too sick with it.
เบ
Need an ambulance cause I'm too sick with it. Heart better swallow cause I'm too sick with it. Call a doctor up cause I'm too sick with it. Flame from my head to my toes. Way about to crash on the house.
เสียง ซาวของเพลงอ่ะมัน มัน dynamic ก็จริงๆคือเพลงของของของ Milli เกือบทุกเพลงนะครับ ก็ dynamic ค่อนข้างดีนะครับ มีการมีหนักมีเบา แต่ว่าช่วง shouting อ่ะผมก็ไม่ใช่สายแรปเนาะแต่ว่าเสียงเสียงที่เป็นอยู่ในโทนโทนโทนตะโกนโทนแหกปากของ Milli เนี่ยก็เป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วนะครับมันก็จะโผล่มาเรื่อยๆ แล้วก็เป็นสิ่งที่มันสะใจอ่ะเสียง Milli มันสะใจนะครับ
Pretty girls, drop it to
แต่เสียงฝั่งเซ็กซี่ของชีเนี่ยหลังๆชีทำได้ดีมากเลยนะ
the flow. Get it, get it, girl, get it, get it, girl, get it, get it, girl. Do it, I can do it like me. Uh-huh. I'm a full plate, gotta eat. <laughs> Tell 'em follow me, I'ma lead. Get it, get it, girl, get it, get it.
Cutting เมื่อกี้เจ๋งนะ ตรงที่เป็น
Full plate,
หน้าผู้หญิงเลื่อนมาเลื่อนมา อืม
Tell 'em follow me, I'ma lead. Get it, get it, girl, get it, get it, girl, get it, get it, girl. Who's the big boss? Yes, obvious.
ตรงนี้สิ มันเริ่มตรงนี้แหละ ดูครั้งแรกของมองตรงสะดุ้งนะ คือ ชิบหายการ์ดจอกูพังเหรอวะ
Ringing the alarm coming through, this a caveat. B T E in the skirt.
เชดเนี่ย เอาจริงๆคือเอามันก็ออกผมอาจจะเคยมีคนใช้แล้วมั้งแต่ผมไม่เคยเห็นนะแล้วก็โคตรชอบ ใช้เรื่อยๆเลยใช้ให้มันสะดุ้งไปซะงั้นน่ะ
So body, yeah. Everywhere I'm at's going up.
แตกคือแบบ โอ้ระเบิดเป็น particle คือ โอ้ เท่ว่ะ
It's a party, yeah. I know way. Coming hard out the gate. They say it's luck, but it really be fate. All day. Show
วี เอฟ เอ็กซ์ เต็มไปหมดเลยครับ แล้วก็ใช้ได้ถูกจังหวะ on beat แล้วก็ คือมันเยอะนะ แต่มันไม่ มันไม่ได้ถึงขั้นรก มัน tasty อ่ะ
Love if they hate. I don't give a fuck 'cause Lil Milli had to stay. What, what? Make them throw up 'cause I'm too sick with it. Sick, sick. Need an ambulance 'cause I'm too sick with it. Call the doctor. Uh, uh. Heart better swallow 'cause I'm too sick with it. Too sick. Too sick. Call the doctor up 'cause I'm too sick with it. Too, too, too sick. Too sick.
มันมีความกวนในแบบ Milli อยู่ทั้งเพลงเลยนะ ทั้ง ทั้งเสียงทั้ง sound มันกระทั่ง sound ข้างหลังเนี่ย ก็ที่มันเป็นเสียง เสียงเตาะลิ้นน่ะ คือแบบ อืม เปรี้ยวดิ
Too sick. Too sick. Too sick.
A B C, way too easy. Creativity, no limit. Two four seven, go on repeat. T V M A R, my motif. Four staying focus on goals. Co aim, target on.
อันนี้ก็สวย แล้วก็ sequencing เท่ดี
L A far from my home อยู่โรงพยาบาลเป็นชั่วโมงเสียไปหลายแสนกูไม่เออ
อันนี้เป็นเนื้อที่ Milli เอามาแก้ทีหลังเนาะ อันนี้เป็นเกร็ดที่ได้มาจาก ไปฟังปาเต็ดทอล์ก Milli แต่ตอนที่ อัลบั้มออกมาแล้วก็ ชีก็เล่าว่า มันเป็นเพลงที่ถูกเขียนขึ้นในวัน เกือบจะสุดท้าย ของ ของการที่ได้ไปทำ song camp ที่นู่น แล้วก็เป็นวันที่ Milli ป่วยไปอยู่ที่โรงพยาบาลเกือบทั้งวัน นะครับ ก็เอาของมาบ่นไว้ในเพลงหน่อยว่า อยู่โรงพยาบาล หลายชั่วโมงเสียไปหลายแสนกูไม่โอ <laughs> ใดๆ แต่คืออ่ะมันก็คือเป็นแล้วก็เขาก็เขียนเพลง Sick With It ขึ้นมาเพราะวันนั้นอะ Milli sick ครับคือเข้าไปที่ song camp ไม่ได้ป่วยมาก เอ่อต้องไปที่โรงพยาบาลที่นู่นอะไรเงี้ย แล้วก็ทีมที่นู่นก็ เบาะไอเดียออกมาว่าก็เขียนเพลงนี้ขึ้นมาขาย อ๋อรายการปฏิทอกรายการนั้นอ่า อี พี นั้นที่เป็น Milli น่าฟังนะครับไปฟังดูจะเห็น ขั้นตอนการ ทำงานขายงาน เอ่อ ไฟ แบบ professionally ของของ การทำงานคนที่นู่นก็เท่ดีครับลองไปฟังดูถ้ายังไม่ได้ฟังนะ ปาเต็ดทอล์คครับ
Like no, can't get sick and waste no dough. Sick figure, give me my O's. Guess I gotta give him some more. Where you at, Millis?
อันนี้ก็สวย ทั้งฝุ่นทั้งส่วนที่ทำเป็น artifact
Make them throw up cause I'm too sick with it. Sick, sick. Need an ambulance cause I'm too sick with it. Call the doctor. Uh, uh. Heart better swallow cause I'm too sick with it. Too sick. Uh, too sick. Call a doctor up cause I'm too sick with it. Too, too, too sick, too sick. Too, too, too sick, too sick. Too, too, too sick, too sick.
คือก็เป็นเป็นมิวสิกวิดีโอที่ไม่ได้มีเส้นลงเส้นเรื่องอะไรหรอก มันคือ visual ล้วนๆอีกแล้ว แต่ว่าเป็น visual ที่ มันเท่ในเกือบทุกช็อตทุกซีนเลยนะ Cutting Editing Transition เท่มาก อันนี้เท่จริงๆ ในหลายๆอันเลย
They can tell me
เมื่อกี้ ไม่รู้จะเรียกว่าอะไร มัน เออ
nothing, no. Sit back and watch the show. Everything I am, I own.
Can't tell me nothing, no. They're trying to look me in. Don't know who's there, I don't care.
เนี่ย คือ วี เอฟ เอ็กซ์ เต็มไปหมด เต็มแบบที่ โอ้โห เหมือน เหมือนขยันเอามาใช้อะ แต่ว่ามันไม่ได้ มันมี เอ็ม วี ที่ ที่ ที่อยากขายเอฟเฟกต์นะ และเอฟเฟกต์เยอะมาก แล้วก็เยอะจนรกไปหมด อันเนี้ยมันปริ่มแล้วมันเกือบจะรกแล้ว แต่มัน มันยังพอดีอยู่อะ เออ นับไม่ถ้วน อ่ะ จริงๆ คือผมยังเก็บไม่หมดแล้วมันก็ทำอะไรไปบ้างเนี่ย
Who's the bitches? Just start, I am finished.
อื้อหือ โดนใจว่ะ cutting เมื่อกี้
I'm way too sick to care what they think. Make them throw up 'cause I'm too sick with it.
Reverse นี้ก็เท่ น้องหน่วยเขาก็สวยนะเว้ย
Need an ambulance 'cause I'm too sick with it.
อันนี้ก็ชอบ มีความเบียวอ่ะ
Need an ambulance 'cause I'm too sick with it.
<laughs>
Heart better swallow 'cause I'm too sick with it. Too sick. Too sick. Call a doctor up 'cause I'm too sick with it.
Sick with it ครับ หน่วย เฮ้อ เจ๋งว่ะ ชื่นชม ชื่นชมงาน เป็นอีกงานที่ชื่นชมจริงๆเลย คือ คือ เอ่อ คือ คืออย่างที่ว่าเพลงอะผม ผม no doubt แหละ คือทางของ Milli ก็ค่อนข้างจะชัดเจนแล้วนะครับ ไม่ใช่ค่อนข้างจะชัดเจนแล้ว ต้องบอกว่าชัดเจนมาตั้งแต่ต้นแล้วนะครับ เพลงของ Milli ก็จะฟังแล้วรู้เลยว่าเป็น Milli นะครับ แล้วก็เป็นคนที่รู้ว่าตัวเองต้องการเพลงแบบไหน ซาวแบบไหน งานแบบไหนนะครับ มันทำให้ทุกครั้งที่เขาปล่อยงานมา มันก็เลยมีความชัดเจนในความเป็น เป็นตัว ตัวเขานะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ย โอ้โห ผม ผมชื่นชอบ โปรดักชันของ เอ็ม วี มากนะครับ มันมี เอ่อ การใช้ เอฟเฟกต์ ที่มัน ครีเอทีฟ ในแบบที่เรา เออ ก็ไม่ ไม่เคยเห็นเอามาใช้ด้วยกันบ้าง บางอันก็ไม่เคยเห็นเอามาใช้ต่อกัน บางอันก็ไม่เคยเห็นเอามาใช้พร้อมกันอะไรเงี้ย เพราะมันเท่ดี มันเท่ แล้วก็อยากให้ไปดูกันครับ เป็นอีกหนึ่งงานที่ ที่ก็กระตุกให้ผมกลับมานั่งชวนทุกคนดูกันนี่แหละนะครับ แล้วก็ อ่า นอกนั้นก็ไม่มีแล้วล่ะนะครับ ช่วงวันหยุดนี้ผมอาจจะปล่อยอีกคลิปหนึ่ง ผมกำลังดูอยู่เพราะว่ามีอีกงานนึงที่สะกิดผมอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ promise อะไรนะครับ ก็ใครก็ที่ชอบก็ ก็จะ follow จะ sub จะไลค์อะไรกันไว้ก็ตามสบายครับ มีปุ่มอะไรอยากกดก็กดโหลดนะครับ <laughs> ข้างล่างตามสบาย นะ ไปละ บาย